เอาละค่ะทุกคนวันนี้ฟองจะพาทุกคนมาดูห้องเครื่องของเจ้านี่เลย Toyota Fortuner 2.8 TRD Sport นะคะ คันนี้รถปี 2018 ค่ะ ขับ 4 ด้วยนะทุกคน โอ้ my god ดูไฟของเขาเป็นไงสว่าง คันไหนสว่างกว่ากัน คันนั้นเป็นเครื่อง 2.4 นะคะ2.4V ขับ 2 อันนี้เป็น 2.8 TRD Sport ขับ 4 ค่ะ เรามาดูห้องเครื่องของคันนี้กันดีกว่า อ๋อ เป็นแบบโช้คนะคะ ทุกคนนี่เลยห้องเครื่องของเขานะคะ สวยงามค่ะ มาดูด้านข้างนะคะ หัวน็อตไม่มีการแกะหรือว่าถอดออกนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเดิมๆเลยมาไล่มาไล่มาตรงคานหน้านะคะ นี่เลย สวยงามค่ะ ด้านข้างนะคะน็อตฝั่งนี้ ไม่มีรอยแงะเหมือนกันนะคะ ดูเลย นี่สวยงามมาก มาดูตรงแผ่นเพจกันนี่เลยอยู่ข้างในฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีมอกนะคะ แผ่นฝากระโปรงกันความร้อนให้ตรงนี้นะคะ มีโอเค ไปเราไปดูด้านในกันดีกว่า